สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่บ้านสวนนะคะ กิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็มี ของเล่นสนุกๆทำอีกกันอีกเช่นเคยนะคะ อันนี้เป็นแผง โซลาร์เซลล์นะคะ ขนาด 24 โวลต์เนาะ 330 วัตต์ ที่เราเคยเอามาทำกังหัน นะคะสำหรับตีน้ำ ทีนี้ตอนนี้เนี่ย ตัวมอเตอร์ของกังหันมัน เสียเรายังไม่ได้ซ่อมนะ เราก็เลยเอามาใช้งานอย่างอื่นก่อน วันนี้เราใช้ พลังงานจากแสงอาทิตย์นะคะ ต่อระบบเข้ามานะคะ กับ ปั๊มไดโว่นะคะ อันนี้เป็นเราเพิ่ง ลองนะ เทสนะคะ อันนี้เราจุ่ม ไดโว่อยู่ในน้ำนะ ก็หยิบยาก นี่นะ เรา ใช้ไดโว่ตัวนี้นะคะ ใช้พลังงานจาก ตัวแผงนะคะ เพื่อสูบน้ำนะ จากบ่อนี้นะคะ ท้องร่อง ไปใส่บ่อนะคะ หนุนเราลากสายไปไว้ตรงนู้นนะคะ ตัวนี้กำลังก็ 24 โวลต์ 350 วัตต์นะ แล้วก็ สูบน้ำ จากร่องนะ เพื่อเติมน้ำในบ่อ แต่อันนี้เป็นการเทสนะคะ เทสไดโว่เพื่อเราจะอีกหน่อยเราจะเอาไดโว่ตัวนี้มาทำระบบ โดยใช้ แผงโซลาร์เซลล์ในการทำน้ำหยด ในการรดน้ำต้นไม้นะ แต่อันนั้นเป็น step ต่อไปตอนนี้เรา test ก่อน นะ และอีกหน่อยเราก็จะทำวิธีนี้ในการเติมน้ำเข้าบ่อ นะ เติมน้ำเข้าบ่อ ให้ มีปริมาณสูงอยู่ตลอด โดยมันมีท่อที่สำหรับปล่อย ถ้าปริมาณมันถึงระดับมันก็จะล้นออกแล้วก็เวียนกลับมานะ ปั๊มก็จะ สูบ เอามาเติมเข้าบ่อเหมือนเดิม ก็ถือว่าใช้ได้นะ ไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะ นี่นะคะ แล้วก็ต่อสาย ไปที่แผง เดี๋ยววนไปดูอีกรอบ นี่นะเดินสายมานะ แล้วก็มาเข้าที่แผงนี้นะ แล้วก็นี่มีระบบของเขาอยู่
ให้ดู
นะ ตามนี้เลย
เนี่ยมันจะมีเพจอยู่เนี่ย
ไหน นี่นะ
เนี่ยแผน24 โวลต์
อ๋อ
330 วัตต์นี่จะมีที่เพจเนี่ยถ่ายที่เพจ
ตะแคง อันนี้นะคะอันนี้เป็นสเปคของแผงตัวนี้นะ ที่เราใช้ ไม่รู้ชัดหรือเปล่าเพราะอยู่กลางแดดมันก็จ้าหน่อย นะก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า แล้วเราก็ ต่อไว้เลย แต่อันนี้เราเอามากัน เก็บสายนิดนึง นะอันนี้สังเกตนะเวลาแดดมัน เบาลงนะมันก็จะแรงน้ำก็เบา นี่พอแดดจ้าขึ้นมันก็จะพุ่งขึ้นมาอีก ตอนนี้แดดหลบนะ นี่เริ่มแรงขึ้นแรงขึ้น มีเมฆมาบังดวงอาทิตย์ นะเดี๋ยวเราไปดูตรง นี่ขณะนี้เราเติมน้ำใส่บ่ออยู่นะ มันก็จะมีตรงท่อ เดี๋ยวเราพาไปดูตรงท่อที่มันจะเป็น ระบบเวียนนะ นี่ตรงนี้นะ ด้านนี้ มีท่ออยู่ เดี๋ยวพอปริมาณน้ำมัน สูงขึ้นมาถึง ท่วมท่อที่เราเห็นนี่นะ มันก็จะ ล้นออก ด้านนู้น แดดค่อนข้างแรงน้ำเลยพร่องไปเยอะ นะน้ำก็ยังคง ไหลต่อเนื่องเนาะ เท่ากับแผงโซล่านี่นะคะช่วย ประหยัดพลังไฟฟ้าเนาะเราไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเลย แล้วก็ สามารถมาใช้กับไดโว่ได้ และอีกหน่อยเดี๋ยวเราจะได้เอามาใช้ทำน้ำพุ โอ้หลายโปรเจกต์มากนะคะ โอเคค่ะคลิปนี้ก็คงจบลงด้วยเพียงเท่านี้นะและเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ